สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจอเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนเจจะพาทุกคนไปดูวันที่สิบสองว่าเข้าหรือหลุด เสียใจนะคะ ทุกคนหลุดติดต่อกันสามล้าน สองวันแล้วนะคะ ทุกคนสองมือเนาะพี่น้อง จะให้เด่นแปดและเจ็ดมาเจ็ดเก้าสามสองห้านะคะ ทุกคนพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อหลุดยาวเลยนะคะ ทุกคนสองมือแล้ว อ่า ตัวเด่นเลขเด่นประจำวันเข้าไหมวันนี้แปดสามมานะคะ ทุกคน แปดสามสามแปดเลขเด่นประจำวันเนาะค่ะ ทุกคนมาเก้าสามสามเก้านะคะ ทุกท่าน เลขเด่นประจำวันแปดหลุดนะคะ เอาไปลุ้นต่อพี่น้อง ลุ้นเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนลุ้นเฉยๆก็ได้ไม่ต้องตามก็ได้นะคะ ใครที่อยากหยุดพักผ่อนได้เลยค่ะ ทุกคนช่วงนี้ไลฟ์ไม่ค่อยดีปันไดพี่น้อง สำหรับวันที่สิบสามนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้ตัวเดิมก็คือแปดและเจ็ด เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะทุกท่าน สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะ เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุด แล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันด้วยค่ะ มีเข่ามีหลุด ทุกมือพี่น้องมาดูค่ะทุกคน แปดค่ะแปดเจ็ด แปดเก้า แปดสาม แปดห้า เจ็ดนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดสองค่ะทุกท่าน เอาพี่น้องเลขสอง เจ็ดสองค่ะพี่น้องสีเขียนเลขอย่างเนาะแอดมินก็ได้ เลขสองเด้อพี่น้องเด้อ มาดูนะคะทุกคนคู่ตัวเด่นวันนี้แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะทุกท่านค่ะ คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่มือนี้ใจมักสามเจ็ดเจ็ดสาม หาบ่เนาะพี่น้องมือนี้ก็ย่านหลุดอีกเด้อเด้อพี่น้องค่ะตัวเลขเป็นทะแมงทะแมง มาดูเลขเด่นประจำวันค่ะทุกคน จะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อ เอฟ ซี ชอบ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่สี่กับเก้านะคะ วันพุธสำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันเรามาดูค่ะ เด่นวันนี้อยู่ที่แปดและเจ็ดเด่นประจำวันอยู่ที่สี่และเก้าเป็นแปดสี่ สี่แปด แปดเก้า เก้าแปด แปดสี่ สี่แปด เจไม่ได้จับคู่ให้พี่น้องตัวเลขเจหลายตัวพี่น้องมักก็ตามได้เด้อค่ะ เจ็ดนะคะเจ็ดสี่ สี่เจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดจับให้ทั้งสองคู่อยู่นะคะทุกท่านค่ะส่วนแปดห้ากับเจ็ดสองใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ถ้าสมมุติ เอฟ ซี ชอบก็สามารถตามใจได้ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านได้เช่นกันค่ะทุกท่าน มีเขาไม่หลุดค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคมันหมานสุขผู้ทุกคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ